ากรวย อยากมั่งคั่ง อยากเหลือเฟือ ครูจะให้ทริคให้เคล็ดลับ ให้เทคนิคนะคะ เลิกวิ่งไล่ล่าตามหาเงินได้แล้วค่ะ เพราะคนที่รวยมั่งคั่ง เหลือเฟือ เขาจะปรับตัวเองให้อยู่ในคลื่นไวเบรชันที่อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ มันถึงจะเกิดการสั่นสะเทือนหรือแรงดึงดูดนะคะทำให้เงินวิ่งไล่ล่าถาโถมเข้ามาหา แล้วทำให้รวยขึ้น มั่งคั่งเหลือเฟือขึ้น ถ้าคุณขาด คุณโหยหา คุณต้องการ คุณส่งคลื่นการสั่นสะเทือนของความยากจน ความขาดแคลน ไม่ว่าคุณจะออกไปไล่ล่าหาเงินได้มากมายแค่ไหน เงินก็จะออกไปจากคุณ เพราะคุณส่งความขาดแคลนออกไป ส่งคลื่นที่ไม่พอไม่มี มันก็จะทำให้คุณไม่พอไม่มีนะคะ ปรับตัวเองนะคะ เปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้อยู่ในไวเบรชันสูงๆส่งคลื่นสั่นสะเทือน ความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือ แล้วชีวิตของคุณจะมั่งคั่งเหลือเฟือร่ำรวยแบบที่คุณปรารถนาค่ะ